โย่ไฮสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยเนาะโอเควันนี้เวลขอนะจอนนี่นะหรือว่า JackieMan Channel เช่นเคย เรียว อ่าโอเคตอนนี้เราก็กลับมาอีกเช่นเคยกับอ่าคลิป reaction เนาะกับ วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของอ่า SOPHANA เนาะ โซมี SOPHANA แล้วก็ P A P แบท แบทบีทด้วย Beat Band เนาะแล้วก็ X T'JAME UNO แล้วก็ X G X ทู เนาะ P A P A Band นี่เป็นอันนักร้องจากไทยแม่นบ่ อ่าแม่นแล้วเพลงที่ดังๆก็ มีชื่อเพลงอ่า Power อ่าแม่นละ ต้อง insert บ่เนี่ย insert
ผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะ
อ่าก็เพลงนั้นนั่นแหละ ดังโคตรฮ้อยกว่า ล้านวิว อื้อหือเสียงรถ บ่ว่าท่านผู้ชมทุกท่านสิได้ยินบ่แล้วก็อยู่นอกนี่ก็ฝนตกนำมื้อนี้ บ่แม่นมื้อนี้เราตกตกหลายวันแล้ว สุดยอดหนาวเลยจนหนาว จนต้องใส่เสื้อ โอเค ไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ติดแปดมาแฮงนำออกมามื้อวานเนาะก็เห็นแต่มื้อวานแล้วแต่บ่ได้มา reaction บ่ทัน น่า กับ มีสีไม้นำและแสงไฟ กำลังพัฒนา โอเค กับบทเพลงที่มีชื่อว่าผู้บ่าวมือสองเนาะก็ไปกันเลยดีกว่าตอนนี้ก็สามแสนวิวแล้ว มา ไปกันเลย โอเค three two one โอ้ย ไป let's go ลาว ลูกเคยสมอง X ตามนั้น ผู้บ่าวมือสอง โอ้ใส่แมสนำ
อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอสัญญาว่าจะฮักเจ้าสุดหัวใจ
บี เป็นขึ้นมาทำเอ็ดก็เป็น SOPHANA ขึ้นมาก่อน
เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไป อ้ายนี่หวังดีฮักจริงหวังแต่ง ก็ย้อนอยากได้ของนางคนงามมาอยู่ข้างๆคอยดูแล
อ่า
ตักน้ำก็สวยเพิ่น
ท่อนฮุกเมื่อกี้
นึ่งข้าวก็สวยเพิ่นเฮ็ดกินก็สวยเพิ่นบ่ต้องขี้คร้านเฮ็ดเป็นทุกอย่างถูเรือนถูซานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกลางเว็นกลางคืนเขินอายเขินอายเขินอาย
นะ ท่าอะไรของพี่นี่ครับ งานในไทยอยู่หลวงพระบางเนาะ เห็น อยู่อ่าอยู่ในคลิปอยู่
สายตาเจ้างามกว่าสิ่งใด
นางเอกมันไผวะ บ่เห็นหน้าซ้ำ
อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขอ
จริงใจที่ให้พ่อแม่ไป ขอ อย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเรื่องเรื่องที่ผ่านมา
อย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอ สัญญาว่าจะฮักเจ้าสุดหัวใจ
ห้องยากหน่อยนึง
เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไป อ้ายนี่หวังดีฮักจริงหวังแต่ง ก็ย้อนอยากได้ของนางคนงามมาอยู่ข้างๆคอยดูแล
หักจริงหวังแต่งนะจ๊ะ มาแล้ว Let's go
อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองแต่กายและใจเป็นของน้อง เรื่องราวของเราในวันวานแม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน อยากพอหน้าน้องแต่เศร้าจนแลง กินเป็นละพอเขาแกงวันไหนไม่เจอมันจะลงแดง อยู่ไสเดี๋ยวอ้ายไปแจ้งถึงกายมันจะพามาสักกี่คน แต่หัวใจเป็นของเจ้านะแม่หน้ามน
มันเป็นอ่า
แม้เหนื่อยปานใดไอ้สิยอมทนทำงานหาเงินเก็บไว้ยามจนเอยมีแค่คนเดียวแล้วจะเป็นคนพิเศษ
คนนั้นแม่นบ่ คนอีสานแบบ แม่นบ่
คนธรรมดาไม่มีมลลิเดชเธอไม่ต้องกลัวจะไม่ทำให้เธอเจ็บแต่สัญญาต่อจากนี้เธอต้องลองมาโอเ
โคตร flow โคตร flow
เพราะเจ้านักกลัวไผไผไผก็อยากแน่เ
ย
ที่แจม you know
จ้าผู้แก้มเปิ้นเวินหน้าขาวและปากแดง เจ้านั้นงามโสภาบ่มีไผมาเบียดแซงอ้ายนี่ฮักเจ้าอีหลีบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถ้าเจ้าน่ะเป็นนางฟ้าอ้ายจะเป็นเทวดาถ้าเจ้าอยู่ทั้งสวรรค์อ้ายจะแนมอยู่โลกาเนื้อคู่คือเจ้าคนเดียวในบุพเพสันนิวาสอ้ายเพื่อใจไว้เสมอหวังว่าเจ้าจะลงมา
นะ อย่างเท่ ไอ้บุพเพสันนิวาสก็มา ว้าว ว้าวมีฟ้อนมีมีลำนำ เป็นหลวงพระบางสไตล์ โว้
เขินอายเขินอายเขินอาย
เอาผสมผสานกันได้ดี
สายตาเจ้างามกว่าสิ่ง
จี เอ็กซ์ ทู
ใด อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่ บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขอ
เสียงโคตรดี
อย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอ สัญญาว่าจะฮักเจ้าสุดหัวใจ เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไป
ท่าอะไรครับพี่
อ้ายนี่หวังดีฮักจริงหวังแต่งก็ย้อนอยากได้น้องนางคนงามมาเป็นลูกไผแม่ ก็เจ้าน่าฮักกว่าไผไผไผก็อยากแนม
บ่มีอ่า
เจ้าผู้แก้มเปิ้นเวินหน้าขาวและปากแดง
เบเกอร์เนาะ เรียกใหญ่
เจ้านั้นงามโสภาบ่มีไผมาเบียดแซงอ้ายนี่ฮักเจ้าอีหลีบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลง
จบไป อืมอันนี้ถ่ายอยู่หลวงพระบางเคยเคยเห็นอยู่ใน คลิปของเบื้องหลังอยู่ประมาณเรื่อยๆ โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับบทเพลงที่มีชื่อว่าผู้บ่าวมือสองเนาะของ SOPHANA แล้วก็ X P A P Bad Beat Bang แล้วก็ X G X แล้วก็ X T J M you know แล้วก็ อัน สิ่งต่างๆนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีการซอยกันแต่งมีบีทการเฮ็ดบีทการถ่ายภาพอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่แล้วก็มีทิ้งลิงก์ให้อันเอาอันยังว่าบีทมันบ่ให้ไป cover ได้ บ่ห่วงของบ่ห่วงของ จะเป็นเพลงที่ ดีแฮง เอ็กซ์ ทู บอกว่า เพลงใหม่ เอ้ยบ่แม่น ที เจ บอกว่าเพลงใหม่ จี เอ็กซ์ ทู กำลังมาเด้อกำลังตามมา ว่าซั่น เราอาจสิได้ฟัง เร็วๆนี้ ทางช่อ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 งสาม บ่ได้แล้วลิ้นพันกันหมดแล้ว โอเค ทุกคนถือว่าดีเลยละมุนคนละมุนเลย กับการผสมผสานของอ่าการฟ้อนการรำของ ภาค กลาง แม่นบ่ ของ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  หลวงพระบางอ่า มีเสียงดนตรีมีหยังหยังเข้ามา อย่างดีเลยแล้วก็ถ้าติดตามคลิปใหม่มาเรื่อยๆเนาะช่วงนี้ก็ บ่ค่อยว่างนำเรียนออนไลน์ อ่ามี เรียนอยู่จีนพู้นแล้วก็กลับมาตอนนี้ไปเรียนออนไลน์เป็นปีสุดท้ายแล้ว เทอมสุดท้าย โอเค ก็ไผเนาะมักคลิปนี้หรือว่าคลิปใดอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป See you.